สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ US Stock Brief by Alpha Rendite เราสรุปข่าวหุ้นสหรัฐแบบกระชับเข้าใจง่ายสำหรับนักลงทุนทุกคนครับ
Novo Nordisk ยังครองเกม จี แอล พี วัน แต่แรงต้านเริ่มชัดเจนขึ้น ทั้งคู่แข่งเทคโนโลยีใหม่ ข้อกฎหมายสหรัฐ แม้ Novo Nordisk จะยังเป็นผู้นำตลาดยาลดน้ำหนักผ่านผลิตภัณฑ์โอเซมปิกและเวโกวีแต่ช่วงกลางปี สองพันยี่สิบห้า นี้กำลังเจอแรงกดดันจาก สาม ทิศทางสำคัญ ซึ่งอาจเปลี่ยนโฉมการแข่งขันและการเติบโตของบริษัทในช่วงต่อไป หนึ่ง. ศาลสหรัฐสนุน เอฟ ดี เอ ให้ถอดเวโกวีและโอเซมปิกออกจากบัญชียาขาดแคลนอย่างถูกต้อง นี่คือข่าวใหญ่ที่เสริมอำนาจให้กับ Novo Nordisk แต่ก็ทำให้คู่แข่งราคาถูกหมดทางสู้ในระยะสั้น กลุ่มร้านยาที่ผลิตยาทดแทนหรือ Compounding Pharmacies พยายามฟ้อง เอฟ ดี เอ เพื่อให้ยาลดน้ำหนักของ เอ็น วี โอ อย่างซีมักกลูไทด์ โอเซมปิก หรือเวโกวีกลับเข้าไปอยู่ในบัญชียาขาดแคลน แต่ศาลตัดสินให้ เอฟ ดี เอ ถูกต้องที่ถอดออกจากบัญชีดังกล่าว ผลคือร้านยาราคาถูกไม่สามารถผลิตเวอร์ชั่นทางเลือกของซีมักกลูไทด์ได้อีกต่อไป เพราะไม่ใช่ยาขาดแคลนตามกฎหมาย หุ้นของบริษัทอย่าง Hims and Hers Health เอช ไอ เอ็ม เอส ซึ่งเคยขายเวอร์ชั่น Compounded ตกลงทันทีจากข่าวนี้ Pack Implication ต่อตัว เอ็น วี โอ เป็นข่าวดีระยะสั้นเพราะช่วยกีดกันคู่แข่งรายเล็กจากการขายยาราคาถูกกว่า แต่ในระยะกลาง เอ็น วี โอ ยังต้องเผชิญแรงกดดันเรื่องราคายาจากภาครัฐต่อไป สอง. Skye Bioscience เตรียมเปิดข้อมูลเฟส สอง ของ Nimacizumab คู่แข่งแนวใหม่ของ จี แอล พี วัน เอส Skye Bioscience เอส เค วาย บริษัทไบโอเทครายเล็กกำลังพัฒนา Nimacizumab ซึ่งอาจเป็นคู่แข่งทางเทคโนโลยีกับ Wegovy ได้ในอนาคต Nimacizumab เป็น monoclonal antibody ที่ทำงานผ่าน ซี บี วัน receptor หรือไม่ใช่ จี แอล พี วัน ซึ่งช่วยลดไขมันผ่านการปิดกั้นการทำงานของ ซี บี วัน ในอวัยวะต่างๆ เช่น ตับ ตับอ่อน และเนื้อเยื่อไขมัน มีข้อดีตรงที่ไม่ส่งผลต่อระบบประสาทส่วนกลาง เหมือน ซี บี วัน inhibitors รุ่นเก่าอย่าง ริโมนาบัน หรือมอนลูนาบัน ที่เคยถูกยกเลิกไปเพราะผลข้างเคียงทางจิต ปัจจุบันนิมาคิซิแมบกำลังอยู่ในการทดลองร่วมกับซีมากลูไทด์ของโนโวนอร์ดิสเพื่อดูว่า สอง โมเลกุลนี้สามารถเสริมฤทธิ์กันได้หรือไม่ ซี อี โอ ของ Skye กล่าวว่ายา จี แอล พี วัน มีอัตราการเลิกใช้สูงถึง สอง ใน สาม เพราะผลข้างเคียงทางระบบย่อยอาหาร เช่น คลื่นไส้ ท้องเสีย นิมาคิซิแมบมีเป้าหมายใหม่ คือช่วยลดไขมันโดยไม่กระทบกล้ามเนื้อ และลดผลข้างเคียง Pack Implication ต่อตัว เอ็น วี โอ ยังไม่ใช่ภัยคุกคามทันทีในปี สองพันยี่สิบห้า แต่ถือเป็นคู่แข่งเชิงนวัตกรรมที่น่าจับตา ถ้านิมาคิซิแมบแสดงผลลัพธ์เฟส สอง ได้ดี และมีโปรไฟล์ดีกว่าซีมากลูไทด์เช่น ไม่มีผลข้างเคียงทาง จี ไอ อาจจะแย่งส่วนแบ่งตลาดจาก เอ็น วี โอ ได้ในอนาคต สาม การเมืองสหรัฐและกฎหมายควบคุมราคายา แรงต้านที่ยังไม่จบ แม้จะไม่มีข่าวใหม่เกี่ยวกับการดำเนินคดีหรือการเปลี่ยนแปลงนโยบายเฉพาะกับ เอ็น วี โอ โดยตรง แต่ในข่าวรวมของตลาดไบโอเทค นักลงทุนและบริษัทต่างๆ ยังคงจับตา Most Favored Nation Policy ของรัฐบาลสหรัฐอย่างใกล้ชิด หากนโยบายนี้ถูกผลักดันจริง จะส่งผลให้ราคายาในสหรัฐต้องอิงกับประเทศที่ขายถูกที่สุดในโลก นั่นอาจกระทบกับยาของ เอ็น วี โอ ที่ปัจจุบันขายในสหรัฐด้วยราคาสูงมากเมื่อเทียบกับยุโรปหรือเอเชีย เป็นหนึ่งในเหตุผลที่ทำให้หลายบริษัทยังไม่กล้าทำดีล เอ็ม แอนด์ เอ หรือลงทุนเพิ่มเติมในผลิตภัณฑ์ใหม่ Pack Implication ต่อตัว เอ็น วี โอ แรงกดดันจากรัฐบาลสหรัฐด้านราคายา อาจจำกัดการขยายกำไรในตลาดที่ใหญ่ที่สุดของ เอ็น วี โอ แม้จะยังไม่มีการบังคับใช้จริงในปีนี้ก็ตาม Bottom Line Novo Nordisk ยังคงแข็งแกร่งในฐานะผู้นำตลาดยาลดน้ำหนักด้วย จี แอล พี วัน เอส อย่าง Wegovy และ Ozempic และได้รับข่าวดีจากคำตัดสินศาลสหรัฐที่สนุนการควบคุมตลาดผ่านการตัดสินของ เอฟ ดี เอ แต่แรงกดดันจากทั้งคู่แข่งเทคโนโลยีใหม่อย่าง Skye Bioscience และทิศทางนโยบายรัฐด้านราคายา ยังคงเป็นความเสี่ยงในระยะกลางถึงระยะยาว นักลงทุนควรจับตา ข้อมูลผลทดลองเฟส สอง ของนิมาคิซิแมบในไตรมาสที่ สามถึงสี่ ความคืบหน้าทางนโยบายรัฐด้านราคายาในสหรัฐ อัตราการเลือกใช้ของผู้บริโภค จี แอล พี วัน เอส และการพัฒนาผลิตภัณฑ์เวอร์ชั่นใหม่ที่ลดผลข้างเคียงได้
ขอบคุณที่รับฟังในตอนนี้ และพบกันใหม่ใน episode หน้า ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และอย่าลืมกด subscribe หรือติดตามช่อง Alpha Rendite ทั้งใน YouTube และ Facebook เพื่ออัปเดตข่าวสารและบทวิเคราะห์หุ้นสหรัฐดีๆ แบบนี้ได้ตลอดทุกวันครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ